สวัสดีค่ะรุ้งนะคะสำหรับคลิปนี้รุ้งก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนและการชำระเบี้ยผ่าน LINK นะคะที่บริษัทส่งมาให้ คือในปัจจุบันเนี่ย บริษัทเขาจะไม่หนึ่งก็คือจะไม่มีการทำ paper กระดาษแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สมัครทำใหม่ มันก็จำเป็นที่จะต้องมีการยืนยันตัวตนผ่าน LINK หรือผ่านเครื่อง drip chip นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเครื่อง drip chip เนี่ยคือจะต้องมีการเสียบบัตรประชาชนผ่านระบบของตัวแทน แล้วลูกค้าก็คือสามารถเซ็นลายเซ็นเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนอย่างนั้นได้ แต่สำหรับบางท่านที่อาจจะ ทำผ่านออนไลน์นะคะ หรือไม่ได้เจอกับตัวแทนแบบตัวต่อตัว แล้วทำเป็นการยืนยันตัวตนทางโทรศัพท์นะคะ อันเนี้ยคือจะมีการส่งไปทาง SMS เบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกเข้าไปในระบบนะคะ และอีเมลนะคะ อันนี้จะส่งให้ทั้งคู่นะคะ ทั้ง SMS และอีเมล ถามว่าถ้าบางทีเรามีลิงก์อะไรแบบนี้มาเนี่ย บางทีเดี๋ยวนี้มันก็น่ากลัวใช่ไหมคะ แบบอาจจะมีมิจฉาชีพอะไรอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการเช็คอย่างแรกคือ 1 ลิงก์ SMS และอีเมลจะต้องมาจาก URL เดียวกันที่เดียวกันชื่อตรงกันนะคะ แล้วก็มาจากกรุงเทพประกันชีวิต ทีนี้อาจจะมีการให้ตัวแทนช่วยเช็คอีกทีก็ได้ว่าลิงก์ที่ได้มาเนี่ยใช่ไหมนะคะ ว่าเป็นลิงก์ของบริษัทไหม ทีนี้พอเช็คแล้วว่าตรงกันนะคะ การขั้นตอนการยืนยันตัวตนเนี่ยถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ ก็อาจจะสอบถามกับตัวแทนนะคะ เขาก็จะมีคู่มือให้ลูกค้านะคะ ในการกรอกว่าอันนี้ต้องใส่อะไรยังไงกดตรงไหนนะคะ เพื่อ ไปต่อในขั้นตอนการชำระเบี้ย ต่อไปขั้นตอนการชำระเบี้ยเนี่ย ถ้าสมมติว่าเบี้ยของเราเนี่ยยังไม่ถึง 50,000 บาทนะคะจำเป็นที่จะต้องชำระเบี้ยก่อนเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณา ถ้าเกิน 50,000 ไปแล้ว สามารถกดชำระภายหลังได้นะคะ บริษัทก็จะเริ่มพิจารณาเลย ทีนี้การชำระเบี้ยเนี่ย พอเราไปหน้าสุดท้ายเนี่ย ก็จะมีให้เลือกได้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น QR code หรือว่าจะเป็นการจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือจะเป็นการผ่อน 0% 4 เดือนนะคะ ตาม ธนาคารที่บริษัทมีให้ แบบนี้ก็คือทำเรื่องตรงนี้ไปได้ จนครบ ทำครบเสร็จแล้วเนี่ย ชื่อผู้โอนนะคะ จะต้องเป็นชื่อบริษัทนะคะ ก็คือกรุงเทพประกันชีวิต ก็จะไม่ใช่ชื่อ ที่อื่นหรือบุคคลอื่นนะคะ จะต้องเป็นการโอนตรงเข้าบริษัทเลย ในปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทไม่ให้ตัวแทนรับเงินสดแล้วนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าต้องการจ่ายเงินสดสามารถ นำ bill payment คืออันนี้ขอทางตัวแทนก็ได้ เพื่อนำไปสแกนให้กับที่ 7-Eleven หรือธนาคารนะคะ ในการจ่ายเบี้ยด้วยเงินสดด้วยตัวเอง พอจ่ายเบี้ยอะไรต่ออะไรเสร็จแล้ว บริษัทนะคะจะต้องมีการออกใบเสร็จรับเงินชั่วคราวมาให้นะคะ ซึ่งออกในนามของบริษัทก็คือชื่อบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการเช็ค recheck นะคะว่าลิงก์ที่เราได้มาเป็นลิงก์จริงไหมหรือเป็นมิจฉาชีพไหม แล้วก็ผู้รับก็คือผู้รับเงินคือคนที่เราจะโอนไปค่ะ ก็ต้องเป็นชื่อบริษัทด้วยเพื่อเป็นการ recheck อีกครั้งว่าเงินได้เข้าสู่ระบบของบริษัทเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ส่วนอีกอย่างเพิ่มเติมก็คือสมมติถ้าลูกค้าเจอตัวแทนที่เข้ามาขายนะคะแล้วก็เราอาจจะอยากเช็คว่าคนนี้เป็นตัวแทนจริงไหมเพื่อความสบายใจนะคะ ก็คือแนะนำให้ขอเป็นเลขใบอนุญาตนะคะ เพื่อนำเลขตรงนี้ไปกรอกเองในแอป Google นะคะเป็นเว็บไซต์ของคปภ.นะคะ คือเขาจะเป็นระบบกลางที่ถ้าตัวแทนที่ถูกกฎหมายมีใบอนุญาตเนี่ยข้อมูลจะอยู่ในนั้น ก็คือสามารถ search ตรงนี้ไปได้แล้วก็ไปเช็คว่าชื่อนามสกุลตรงกันไหมแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการ reconfirm อีกรอบหนึ่ง ส่วนถ้าใครที่อยากทำประกันกับลุงนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาคุยกับลุงได้นะคะที่ Line @BLATeamA ค่ะ